คู่ล่าสุดเนาะได้แบบ เออเขาเรียกว่าเข้าพบ
อ๋อ
อ่าท่าน
ท่านนายก
ใช
ท่านนายก
อ่าฮ
่
เป็นไงบ้างเขาแบบเขาเรียกว่าไปไปทำอย่างไรไป
ะ
ไปทำอะไร
ถือว่าเออ
ไปทำอย่างไรเหรอ
ทำอะไรยังไง
ไป
ไปทำอะไร
นะคะ
ประชุมไปเข้าประชุมค่ะ
อ๋อ ไปเข้าประชุมเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับเอ่อซอฟต์พาว
อ่า
ซอฟต์พาวเวอร์ใช่ค่ะ
เวอร์ ใช่ว่าแบบว่าจะมีจะมีสินค้าอะไรที่สามารถแบบ tie-in ถึงถึงประเทศไทย
แต่จะมีกิจกรรมอะไรบ้าง
ใช่ก็ก็ก็เป็นเรื่องน่าตื่นเต้นเพราะว่าตั้งแต่เด็กก็ไม่ได้เคยเข้าทำเนียบ รัฐบาล <laughs> หนูไม่เคยต่อแถวได้เลย
เนี่ย
อ่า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 
เพราะคนเยอะมากเออใช่ก็
เออ พอเข้าไปอันนี้เขาบอกว่าเหมือนจะผลักดันเกี่ยวกับเออ
ใช่
ซีรีส์ด้วยเกี่ยวกับผลัก
ซีรีส์ด้วย
ใช่ค่ะ
ดันอะไรต่าง
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะมันก็มันก็อย่างอย่างในเรื่องที่เราถ่าย
อืม
อือหือ
มันก็มีความเป็นไทยเยอะมากๆเพราะว่าในซีนเราก็นั่งทำขนมทำอะไรกันจริงจังมากอย่างอาทิตย์หน้าน้องมีถ่ายอะไรนะ
ผ้า
ผ้า
ผ้าผ้าอะไร
ผ้าไหม
ผ้าไหมใช
ใช่ก็ก็แฟนๆน่าจะได้เห็นถึงวัฒนธรรม
่
culture ต่างๆที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเยอะมากขึ้นค่ะ
จริง อืมเวลาใครได้มาเที่ยวไทยก็จะรู้ว่าโอ้อันนี้อร่อยนะอันนี้น่าลอง
ใช่ อืมอืมอืมเยอะมาก
ๆตื่นเต้นไหมคะได้คุยอะไรกับท่านนายกไหมแบบเออได้คุยอะไรกันบ้าง
กับท่านบ้างเออ
ก็ตื่นเต้นพวกหนูเก่งกีเดสสุด
เกรงเกรงเงี้ย
เออ
ๆเก่งแบบเออจะทำตัวยังไง
มือมือไว้ตรงไหน
มือเก่งเออ
อืมเดี๋ยว
ท่านมีถามอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
เออทักทายกันยังไงแบบ
ก็ก็ก็บอกว่าบอกท่านว่าตื่นเต้นมากที่ได้เข้ามาที่นี่ค่ะก็ยินดีที่ได้เป็นซอฟต์พาวเวอร์อีกหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์แล้วก็จะเอ่อรวมถึงผลักดันเรื่องสมรสเท่าเทียมด้วย
ใช่
อ่า
ใช่ค่ะ
ใช่ที่คุยกันในในห้องประชุมตรงนั้นใช่ค่ะว่าแบบเดี๋ยวเหลืออีกสองวาระก็น่าจะได้รู้แล้วว่าแบบเป็นยังไง
ผ่านไม่ผ่าน
นั่น
ผ่าน
ผ่านอยู่แล้ว
อืม
เราเราเราตั้งใจที่จะผลักดันตรงนี้ด้วยใช่ไหม
ด้วยใช่ค่ะอืม
ใช่ใช่
อืม
พอมาถึงตรงนี้แล้วเนาะ อนาคตข้างหน้าหลังจากที่เราคุยแล้วตกลงแล้วอะไรเงี้ยเราได้มาปรึกษากับเพื่อนๆหรือว่าอะไรแบบคุยกันไหมว่าเอ้ยมันเรามันเป็นสิ่งที่อยากจะนำเสนอต่ออะไร
โอ้ยจริงๆในกองคุยกันเยอะเนาะเพราะว่าเราแต่แต่ละวันน่ะที่พวกหนูถ่ายอ่ะมันจะมีซีนที่แบบ
ใช่
พูดได้ไหมว่า <laughs> มันจะมีซีนมันจะมีซีนที่เราต้องทำจุกจิกกับกับข้าวขนมหรือหรือหนูเล่นอะไรนะวันนั้นอะ
นิดนึงลูกนิดนึง
หมา กันอีอันเนี้ยที่เป็นที่เป็นกล้วยอ่ะ
การ เอ๊ะ
อ๋อม้ากันกล้วย
ที่
ไม่ใช่
เหรอ
ที่เป็น
การกลัว
ไม่ใช่
หมาก้านกล้วย
เขาเรียกว่าการอ่ะ
เออใช่
อ๋อโอ
ที่มัน
ที่เป็น
เคอ่ะ
เป็นอย่างเงี้ย
ม้า ที่เขาเอาที่เขาเอาต้นกล้วยมาทำขี่ๆอ่ะ
อ่ามา
ขี่
อ่า
กันกล้วย
ตอน
อ่
อ่ะ
มากันกล้วย
ที่แบบ
า
ตอนเด็กๆจะเล่นกัน
ลูก
ใช่ใช่ค่ะ
เยอะๆ
อ่า
แต่ไม่รู้จักเลย
มันมัน เออไม่รู้จักแล้วแบบหลายหลายอย่างมากที่ที่เราจะเจอคือขนาดเราเองอ่ะก็ยังไม่รู้จักเหมือนกันแต่
อืม
อืม
แฟนๆต่างชาติน่าจะแบบเออ enjoy กับกับกับมันอยู่เพราะว่า
ใช่
ในกองก็คุยกันว่าแบบเอ๊ะอันนี้อะไรอันนี้ทำยังไง
เอ้ยแต่หนูเล่นแล้วหนูจอยมากหนูสนุกมาก
สนุกวะเออมันสนุกอืม
ก็ถือว่าเดี๋ยวรอติดตามผลอีกทีนึงเนาะเออ
เดี๋ยวรอดูใช่ค่ะใช่ค่ะ
อืม
อ่ะพูดถึงงานหน่อยบอกว่าช่วงนี้ก็คือไม่ได้พักเลย แน่นกันทั้งคู่
อืม
ใช่ไม่ได้หยุดเลยไม่มีวันหยุดแล้วโทรบอกใครได้บ้างคะอันนี้
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ไม่ต้องแจ้งใครให้นะ
แล้ว เรามีถ่ายอะไรยังไงอยู่บ้างตอนนี้กี่เรื่องหรืออะไรไง
ตอนนี้มีสอง
มาเรียงมา
สองเรื่องค่ะ
เรื่องค่ะที่มันติดติดติดกันหนักๆอืม
อืม
เห็นบอกว่ามีโปรเจกต์อื่นอีกที่รออยู่นอกจากถ่ายหนังถ่ายซีรีส์อะไรต่าง
ติดต่อเข้ามาเพียบ
เอ๊ะ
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 ไม่รู้
ไม่รู
ไม่รู้ ไม่รู้
้
ตอนนี้ก็ <laughs> ปิ่นภักดิ์กับยูเรนัสไปก่อนนะคะ
ใช่สองสองอันสองอันสองอันก่อน
แล้วพูด
ตอนนี้มันแน่นเจ็ดวันเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
อย่างนี้เรากลัวมันกระทบกับปัญหาสุขภาพของเราบ้างไหม
แล้ว กลัวมากกลัวมาก
เพราะเออเพราะก่อนหน้านี้เป๊กกี้บอกว่าเคยมี
ใช
อ่าตอนนี้พวกเรายังไม่หายดีกันเลย
่ใช่ใช่ใช่จริงๆยังไม่หายไม่ไม่
อืม
ไม่หายเลยค่ะ
ยังไม่ไม่หายเลยเหมือนเหมือนเหมือนมันจะใกล้หายแล้วมันก็จะกลับมาใหม่แล้วก็
แล้วก็จะแบบก็จะไปแล้วก็จะกลับมาใช่ค่ะ
ก็เป็นลูปเนี้ย อืม ใช่
อย่างนี้เรามีคุยกับทางผู้ใหญ่บ้างไหมคะว่าอาจจะขอเบางานลงเพื่อแบบมาดูแลตัวเอง
จริงๆมันมีมันมีวันหยุดอยู่นิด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 หน่อยหน่อยบางวันใช่อืม
อืม นิดหน่อยค่ะ
แต่มันก็ยังไม่เต็มที่
ยังไม่
ใช่มันมัน recover ยากนิด นึง
Need one day one day off.
เออ นอนอย่างเดียว
แล้วแบบนี้เราเราปรับการใช้ชีวิตตัวเองยังไง ของแต่ละคนแบบว่าว่าอ่ะเรื่องนี้มันอาจจะต้องอีก part หนึ่งเรื่องนี้อีก part หนึ่งการปรับอารมณ์
อืม
อืม
ตัวเอง
ก็ยากเนาะ
<laughs> หนูเรื่องนี้หนูให้หนูให้เรื่องร่างกายเรื่องความ action ตัวเองใดๆแต่อีกเรื่องหนึ่งจะให้เรื่องภาษา
อืม
ที่ต้องปรับ จะจะยากมากๆค่ะ
ก็ภาษาภาษามันก็ปรับปรับทั้งคู่อย่างอย่างหนูถ่ายอวกาศเนี้ยก็ต้อง ดูภาษาอังกฤษแบบ
อือหือ
ก็ค่อนข้างเยอะแล้วมันเป็นศัพท์ที่แบบ โหพี่เราไม่เคยเห็นในชีวิตประจำวันอะ
สับอวกาศ
สับอวกาศ
ใช่แบบเราเราต้องหาว่าแบบมันต้อง research จริงๆอะว่าเออสิ่งนี้แปลว่าอะไรวะสิ่งนี้คือทำอะไรวะอะไรเงี้ยใช่แต่ว่าอีกส่วนส่วนหนึ่งที่เรื่องนู้นคือของฟิงก็น่าจะเป็นบุคลิกมากกว่าใช่มันมันก็ต้องปรับกันเยอะมากๆเพราะว่าแต่คาแรคแต่ละ
อือหือ อืม
character มันแบบไม่เหมือนกันเลยใช่
ไม่เหมือนกันใช่
อย่างเบกกี้เองเห็นบอกว่าที่บอกว่าดำน้ำจนขึ้นมาแล้วร้องไห้มันมันเกิดอะไรขึ้นคะ
คือเอ่อวันนั้นคลื่นทะเลมันแรง
มันกดดันมั้งอืมมันมองไม่เห็น
มากๆใช่แล้วแบบ มันเป็น พูดได้ไหมนะมันเป็นแว่นที่ลงไปแล้วมองอะไรไม่เห็นเพราะมันเป็นแว่นที่นัก freedive แบบ
ใช้จริงๆอืม
international ใช้จริงๆแล้วพอพอเราซ้อมอ่ะมันเป็นแว่นที่เราเห็นตลอดค่ะมันเป็นแว่นที่ลงไปแล้วโอเคเห็นทุกอย่างแต่อันนี้คือลงไปแล้วแบบเบลอร์มืดทุกอย่างแล้วก็คือต้อง
อืม
ไต่ไต่เชือกไต่เชือกไต่เชือกจนถึงถึง mark ที่ตัวเองจะต้องไปแล้วเสร็จก็ขึ้นทะเลอ่ะมันผลักหนูไปถึงตรงนี้เลยอ่ะต้องแค่แค่หวังว่า <laughs> safety จะเข้ามา
อืม
พาเราขึ้นเพราะว่าเรามองอะไรไม่เห็นเลย
มันทำให้เราจินตนาการใช่ไหมแต่แบบ
ยี่ใส่อันนั้นอยู่ปะ
แล้วก็ใส่ safety
อ๋อโอเคลันยาด
อันนี้ใช่แต่ว่ามันไปถึงนู่นแล้ว
อ๋อ
อืมอืม
ขึ้นมาก็คืออ่าโอเค <laughs> แล้วมันมันก็เลยเครียดและกดดันค่ะ
อืม เกิดขึ้นได้มันอยู่ในสภาวะที่แบบอย่างอย่างมันกดดันอะพี่มันมองอะไรไม่เห็นมันมืดอะ
ใช่ มันมืดมากใช่ค่ะ
เข้าใจได้ใช่ค่ะ
แต่แต่กับบทบาทในเรื่องนี้หรือว่าเป็นแม็กเองมันมันเขาบอกว่ายากหมดมันทำให้เราได้แบบพัฒนาตัวเองเรื่องการแสดงหรือเออมันพีคขึ้นไปในอีกระดับหนึ่งไหมเป็นเบค
โอ้ พีคมากพัฒนาเยอะมากๆแฟนๆได้ได้ได้ดูน่าจะได้เห็นว่าแบบเออมันต่างกันมากๆอย่างไรใช่ค่ะ
อืม อืม
หลาย part มากที่ได้ได้ทำอะไรใหม่ๆแล้วก็ที่ไม่เคยทำเลยก็เยอะมาก
ใช่ใช่ตื่นเต้นให้แฟนๆได้เห็นค่ะ
ๆอืม
ฉันบอกว่าอีกยี่สิบเซนที่เหลือคิดว่าจะหนักกว่านี้ไหม
อ๋อมันก็ประมาณนี้แหละค่ะ
เออ
<laughs> มันก็หนักประมาณนี้แหละ
เออ
มันหนักทุกวันอ่ะ
อืม
อืม
อ่ะเดี๋ยวรอกันเนาะสำหรับเรื่องนี้เนาะ
ค่ะได้เลยยินดีมาก
ส่วนใหญ่ตอนนี้ยังเป็นงานคู่กันเป็นงานละครเป็นภาพยนตร์คู่ใช่ไหม
เป็นงาน แสดง
มีมีมีภาพยนตร์มีซีรี
ซีรีส์ค่ะ
ส์ใช่ค่ะ
อืมแล้วผลงานเดี่ยวของแต่ละคนตอนนี้ล่ะคะ
อืม ตอนนี้หรอมีพวกพรีเซนเตอร์อะไรอย่างงี้มั้งคะใช่
พรีเซนเตอร์ใช่ค่ะ
แล้วก็งานแฟชั่นต่างๆ
อืม
ที่ที่เริ่มร้อนเดี่ยวบ้าง
ใช่ค่ะ
อย่างในเรื่องของงาน fan meeting ล่ะคะที่แฟนๆแบบ
อ๋อ meeting meeting ยังเป็นเป็นเป็นพวกเราอยู่ใช่แล้วก็ไปเวียดนามอาทิตย์หน้าค่ะ
ใช่เดี๋ยวเราจะไป เวียดนามค่ะ
อืม
อืม
เตรียมความพร้อมไปถึงไหนแล้วบ้างเพราะว่าละครก็ต้องถ่ายหนังก็ต้องถ่าย
เซอร์ไพรส์แฟนๆก็ต้องเตรียม
เออ
วิเซอร์ไพรส์มีเซอร์ไพรส์มี
อยู่แล้วอ๋ออ๋อใช่ใช่
นี่เหรอ
รอบนี้มีเซอร์ไพรส์
มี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 
ไม่แกงไม่เม็ดเลยอันนี้
อ่
อ่
อ
า
เออ
า
่า
โอ้โห
ภาษาภาษาอะไรได้ไหมลูกเวียดนามเวียดนามทักทายหรืออะไรอย่างเงี้ยกับแฟนคลับที่แบบเออ
พูดว่าอะไรอ่ะชินชินเจ้าไม่ไม่ใช่ใช่ปะวะไม่รู้
ตัวยาวบันปะ
ตัวยอบันตัวยอบัน
ตัวยาวบัน
เป็นอ่า
อ่า
ใช่ไหมนะ
เออเออเออทำกันบ้าน
รักนะคะอย่างเงี้ยวะเออใช่ใช่ใช
สอนได้นะคะสอนได้นะ
อ่า
่
ก็เดี๋ยวรอลุ้นกันนะ
อืม
อืม
ค่ะ
อืมโอเค
ครับ
อ่ะขอบคุณ
โอเคจ้
ขอบคุณค่
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
าขอบคุณค่
ครับ
ขอบคุณ
ะ
ะ
ค่ะ
อินเสิ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่
ร์ตจ้า
ค่
ขอบคุณค
ะ
ะ
รับอ่ะจบลูกถ่ายรูปค่ะถ่ายรูป
มองตรงกลางก่อนกันเลยจ้าวิดีโอจ้า